มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว
ก็ดีก็ดีนะ
เดินเลย ส่งตัวแทนมาสี่ละคนค่ะ
สีละหนึ่งคน สีละหนึ่งคน
โอเค
สีละหนึ่งคน
โอเค
พี่เบลมาทางนี้พี่เบลมาทางนี้
ครบแล้ว
ครบแล้ว
สี่คน
มาตรฐานสากลโอลาน้อยออก
โอน้อยออก
นะฮะ โอน้อยออก โอน้อยออกก็คือแปลว่าสีไหนออกเลือกอันสุดท้าย
ก่อนอ้าว
เลือกก่อนเลือกก่อน
เลือกก่อนเลือกก่อนเหรอ
ชนะเลือกก่อน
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 โอน้อยได้เลือกก่อน โอเค
โอลาน้อยออก
อ้าวเท่ากันต่อ
เท่ากันอีกรอบนึงค่ะ
สีเหลือง
เลือกเลยเลือกเลย
สีเหลืองได้เลือกก่อน
สีเหลืองเครื่องไหนฮะ
สีเหลืองได้ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกหฤหัน
แล้วขอว่าเดี๋ยวอีก3คนขอเลือกให้ไม่ซ้ำก่อนแล้วคนสุดท้ายค่อยเลือกซ้ำ
โอเค
สีเหลืองปลาหมึกนะ ขอบคุณสีเหลืองครับขอบคุณสีเหลืองครับ
3คนค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีก็ได้ใครจะไปรู้
สีฟ้า
สีฟ้าอะไรสีฟ้าอะไร
เอาเครื่องไหน
ตอนนี้นะฮะ
เอาดิสโก้ค่ะ
เหลือ2อันดิสโก้
ดิสโก้คือด้านหลัง
อันนู้น
ด้านหลัง
ดิสโก้คือไอ้จานหมุนหมุนแล้วกระเด้งกึ้งกึ้งกึ้งอ่ะ กับอันนั้นอันนั้นอะไรฮะ
แอตโทรแอตโทร
เหมือนรถไฟเหาะ
ใช่
รถไฟเหาะ
แอตโทรไฟเตอร์แอตโทรไฟเตอร์
แล้วก็2คนนี้ มายิงชู
เอาสีฟ้าเลือกอะไรก่อนสีฟ้าเลือกอะไร เดี๋ยวสีฟ้าเลือกอะไร
สีฟ้าเอาแอตโทรไฟเตอร์
ฮะ
แอตโทรไฟเตอร์
แอตโทรไฟเตอร์ใช่ไหม
แอตโทรไฟเตอร์
สีฟ้าเลือกแอตโทรไฟเตอร์ อันนู้นนะฮะ
สองคนนี้ใครชนะเมื่อกี้สีแดงชนะเลือกก่อนเลือกอะไร เหลืออันนู้น ก็ต้องเอาอันนู้น อันนู้น เชื่อเอาอันนู้น
สีแดงเลือกแอตโทรไฟเตอร์ใช่ไหม
สีชมพูเอาอะไรเลือก
สีชมพูก็เหลือแค่
เลือกซ้ำได้ ปลาหมึก
ปลาหมึก
อ๋องั้นขออนุญาตสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับก็คือโดยแบ่งเป็นนะครับสีชมพูเลือกปลาหมึกนะครับสีฟ้าเลือกจานหมุนเมื่อสักครู่น้องเลือกจานหมุนนะฮะ
สีฟ้าจานหมุน
เลือกปลาหมึกนะครับและสีแดงเลือกแอตโทรไฟเตอร์
เอาละค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานแต่ละทีมนำแต่ละทีมไปยืนหน้าเครื่องเลย
ได้เล
เชิญเลยค่ะ
ลองให้เล่นด้วยเหรอให้เล่นด้วยไหม เล่นต้องเล่น
ต้องไปลุ้นไง
ตัวแทนเล่น ตัวแทนต้องเล่น
แต่ละสีส่งตัวแทนค่ะ เราอาจจะได้เล่นเครื่องเล่นร่วมกัน
เอางี้ตอนนี้นะครับให้แต่ละสีนะฮะไปยืนอยู่ที่เครื่องเล่นนะฮะชิ้นที่แต่ละสีเลือกครับ ไปทุกคนเลย
ไปก่อน
ไปทุกคนเลยไปที่เครื่องเล่นก่อนฮะ
โอเค
สีฟ้าไปดิสโก้นะคะ
ตอนนี้บอกว่า
สีชมพูกับสีเหลืองมาปลาหมึกนะคะส่วนสีแดงไปแอสโตรด้านหลังนะคะ
ไป แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเบลล่าจะเลือกเล่นเครื่องไหน
เบลล่าจะเล่นด้วยไหมนะ
เล่นดีไหม
ตอนนี้สีเหลืองกับสีชมพูครับไปยืนล้อมเครื่องเล่นปลาบึกได้เลย
โอเคโอเค
ตามหาเบลด้วย ตามหาเบลด้วยและบอกเลยว่าณบริเวณนี้มีเบลสีทองซ่อนอยู่เยอะที่สุด
ตอนนี้ผมรู้ว่าทุกคนประจำจุดเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาประกาศนะว่าคุณเบลล่าจะเลือกเครื่องไหน
ถ้าเบลล่าเลือกเครื่องไหนให้เบลล่าเดินไปที่เครื่องนั้นเลย
โอเค
โอเคไหม
ได้
ได้ไหม ได้งั้นเดี๋ยวเชิญได้เลย
เบลล่าเดินไปยังเครื่อง
เบลล่ากำลังไปแล้วนะครับตอนนี้
อาจจะหยุดตรงนี้เลยหรือเปล่านะอาจจะเลี้ยวซ้ายอาจจะเลี้ยวขวา
ตรงไหนนะ
อาจจะอยู่
หรือจะเป็นที่จานหมุนดิสโก้นั้น
อาจจะไปข้างหน้า อาจจะถอยหลัง
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
หรือดิสโก้คุณบอยคุณว่า
เป็นไปได้ เบลล่าอาจจะแบบว่าเหาะเหินเดินอากาศอยากจะแบบเหาะเดินแบบปักปักปัก
รู้สึกว่า
ปลาหมึกก็น่าเล่นจานบินก็น่าโดน แต่อยากเล่นอันนู้นที่สุดค่ะ
และเครื่องเล่นที่อยากเล่นที่สุดนะครับนั่นก็คือเครื่อง Astro Fighter
เก็บภาพกันนะคะ อาชูป้ายได้นะ ชูป้ายนะคะ นับ1 2 3ครับทีนะ1 2 3ไว้สุดท้าย1 2 3ต้องอื่นเชิญเชิญครับผมตรงนี้นะคะ เยี่ยมครับ1 2 3
บอยบอกว่าขอดู
น้ำในหูไม่เข้ากัน
ให้เบลล่าหน่อย1 2 3ขอเสียงเบลล่ายาวๆยาวๆนะ1 2
เสียเวลาเลือกตัวแทน3คนมาเล่นกันได้เลยค่ะ
เลย
3ท่านค่ะ3ท่าน 3คน2 3คนครบแล้วค่ะ เคยเล่นแล้วหรือเปล่าเกมแรก ขอ มาได้เล่นเครื่องเล่นกับเบลล่า ถ้าพร้อมแล้วเชิญเบลล่าเลยค่ะ
อยากคิดในไมค์หรือนอกไมค์
สวยจังเลย
มีข่าวดี
ไปด้วยได้เปล่า นั่งคู่ด้วยได้ไหม นั่งคู่ด้วย คาดเบลค่ะคาดเบล พี่เบลอย่าไปไกลนะคิดถึงอย่าไปไกล โอเค
ดึงได้ครับดึงได้ ดึงได้ครับดึงได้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  ดึงได้ครับ ดึงได้ครับดึงได้
โอเคไหม พี่บอยเหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยมากเลยนะกลัวมากเลย
เวียนหัวไหมจ๊ะ เดินตรงๆนะจ๊ะ เวียนหัวไหมคะ ทุกคนกลับไปเจอกันที่เวทีไปจ้าสีแดงโป๊ะค่ะ
รวมคะแนนกันอยู่แต่เมื่อสักครู่นี้สีแดงเป็นผู้ชนะ เดาใจเบลล่าถูกได้ไป100คะแนนนะคะ
อุ้ยแล้วไอตอนรอบฮูลาฮูปอะสีอะไรชนะ สีแดงเหมือนกันนะ
แต่ว่าเขามาแรง
ตอนนี้กำลังรวบรวมตัวเบล
เอา
เขาบอกว่าคะแนนสูสีมากตอนนี้
มันมีเบลเป็นตัวแปร
ด้วย นี่ฮะเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับ
ใครเก็บเบลได้บ้างแล้วอะคะ
ไหนใครเก็บเบลได้บ้าง
มีใครเก็บเบลได้บ้างแล้ว
ได้เนอะ
เอาเก็บแล้วจะเก็บกลับบ้านนะคะ ให้เจ้าหน้าที่นะคะเป็นคะแนนนะคะ
รวมคะแนนนะฮะ แตกต่างนิดนึงเราขออนุญาตให้แต่ละสีส่งตัวแทนมาด้านหน้าเวทีเพื่อรอรับรางวัลนะ
สีละกี่คนสีละกี่คน
สีละหนึ่งคน
สีละหนึ่งคนสีละหนึ่งคน
โอเค
หุย
และทีมที่
ใหญ่เหรอ
ใหญ่เยอะมากอ่ะเดี๋ยวผม จับมือจับมือต้องมีจับมือต้องมีจับมือ
นางงามจักรวาลชัด
ๆเดี๋ยวเราจะให้ประกาศรางวัลก่อนหลังจากนั้นเราค่อยเชิญของรางวัลมาของรางวัลเราใช้คำว่าเชิญจริงๆนะ
ต้องเชิญเลยใช่ไหม
ต้องเชิญเลยและทีมที่ ได้ที่หนึ่งได้แก่
สีอะไรสีอะไร สีอะไร
ได้แก่
สีที่ชนะได้แก่
สี
สีชมพู
โอ้โห พลิกล็อกเหรอ พลิกล็อกเหรอ พลิกล็อกเหรอ
เฮ้ย
อ่ะสีชมพูฮะ
เขาเป็นม้ามืดเหรอ
มามืด
มามืดเหรอ
คนเก็บเบลได้เยอะ
อ่ะสีชมพูสีชมพูส่งเสียงได้ โอ้โห สุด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 
ตอนนี้ถึงเวลาแสนสุดระทึกครับเราขออนุญาตมอบของรางวัลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งของรางวัลนะครับคือ ทองที่ หุ้มไปด้วยช็อกโกแลตครับ
โอ้
ขอเสียงปรบมือ
เหรียญทอง
เหรียญทองเหรียญทอง
เราแนะนำให้ อมคนละอัน
อุ้ยอันนี้มอบให้แล้วก็แจกจ่ายนะแจกจ่ายนะ
รางวัลที่หนึ่งนะทองนะคนละอัน
เราแจกทองนะแจกทองนะ2 3 3 2
ช็อกกันอยู่เหรอคะ
ที่2กับที่3ด้านล่างทีมที่เหลือบอกว่า
อันนี้ด้วยครับ
ที่1ได้ขนาดนี้และที่เหลือจะได้ขนาดไหน แสดงความยินดีด้วยครับอ่ะ เรามาประกาศต่อครับสำหรับนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่1หรือที่2นั่นเอง
ได้แก่
และ รองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่
สี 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 แดง
สีแดงค่ะ
เย้ เชิญเลยลูก
จ้าจ้าสีแดงจ้าสีแดง
จ้าแม่จ้าแม่
แน่นอน สีแดงคือ รองชนะเลิศอันดับที่1ครับเพราะฉะนั้นของรางวัลก็คือที่รองแก้ว รองดีใช่ไหม
ทุกคนเห็น
ดีเอาไปแบ่งกันทุกคน
แบ่งกันทุกคน
อันนี้
ทุกคนทุกคน
รองแก้ว น่ารักได้ทุกคนเหมือนกัน
ทำไมรางวัลเหมือนดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อ่ะแล้วมาถึงที่3
ดิฉันบอกแล้วให้เอาทัวร์ไปลงที่ทางแจ้งได้เลย
ที่3ลงมันใหญ่มากจริงใหญ่กว่าที่1แล้วก็ที่2
นี่ยังไงน่ะจับมือกันเหมือนกับแบบ
มิสยูนิเวิร์ส
มิสยูนิเวิร์ส
เอาจริงเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องรางวัลของเรากันแล้ว
อ่ะคุณอาจารย์
มีความแกงนิดนึง
อันที่3ใหญ่จริง
อ๋อเหรอ
คืออาจจะต้องใช้แรงในการพยุงด้วย
เฮ้ย
โอเคครับงั้น ผู้ที่ได้รับรางวัล ที่3ได้แก่ทีมสี
สี สี สี
สีฟ้าค่ะ
แน่นอนครับได้ข่าวว่าสีฟ้าหิวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นครับเราได้จัดเตรียม ขนมปี๊บ
ใหญ่ขึ้นจริงๆด้วย
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ได้กินทุกคนแน่นอน
โอเค
ใหญ่ขึ้นจริงๆด้วย
โอเคโอเค ขนมปี๊บขนมปี๊บแบ่งกันนะฮะ
โอเค
ยังไงก็ถ้าทีมสีฟ้า แจกจ่ายแล้วยังเหลือแล้วก็แบ่งเพื่อนบ้างนะฮะ ที่บอกที่รองแก้วแจกไม่พอจริง
เอาไว้เพิ่มพลังนะคะ
นะ เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
Very good ปรบมือปรบมือ
อ่า และสุดท้ายทีมที่ได้ที่สี่
สีเหลือง
นั่นคือสีเหลือง
เย้
ซึ่ง
มีคนบอกว่ารางวัลคือแห้ว
รางวัลคือแล้ว
ใครจะไปรู้อาจจะเป็นรางวัลใหญ่สุดเลยก็ได้
แน่นอน
รางวัล
และรางวัลก็คือ ชุดสังฆทานอ่ะ
แปลว่าไปทำบุญเยอะๆนะ
เติมแต้มบุญเติมแต้มบุญ
อ๋อ แปลว่าต้องไปทำบุญแล้วแหละช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดี
ไปทำบุญมาเยอะๆนะ
ไปทำบุญไปทำบุญ โอเค
ขอบคุณค่ะอาเชิญคุณบอยเป็นกิจกรรมกระชับสัมพันธ์สนุกสนุกนะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับเนี่ยเพราะว่าพี่บอยมาวันนี้เนาะ
ใช่
ใช่
นะฮะ
พี่บอยมีอะไรอยากจะพูดบ้างไหมคะสำหรับงานในวันนี้
ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่บอกว่าสนุกสนานไปด้วยกันนะครับขอบคุณที่ต้อนรับผมด้วยแล้วก็วันนี้ก็ดีใจแทนเบลด้วยใช่ไหมเพราะว่าผมก็อยู่กับเบลมาตั้งแต่เบลเข้าช่องแหละน้องตั้งแต่เรื่องแรกแล้วก็เห็นน้องก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ดีใจนะวันนี้เห็นแบบว่า
ใช่
คือผมก็ เมื่อกี้ก็ทำหน้าที่พิธีกรไปด้วยก็สังเกตไปด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแฟนคลับเบลแบบคือหนึ่งก็คือน่ารักแล้วก็ทุกคนดูรักเบลมากจริงๆอันนี้แบบว่า ยอมรับเลยนะฮะเอาปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ อันนี้จริงอันนี้จริงนะฮะบอกว่าเป็นแฟนคลับที่บอกว่าผมรู้สึกว่าอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนผมเห็นเบลติดตามในอินสตาแกรมก็เห็นเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าเบลก็เป็นศิลปินที่เขาเป็นคนที่รักแฟนคลับจริงๆอ่ะคือแบบว่า เพราะแบบนี้แหละถึงมีแฟนคลับเยอะก็ต้องปรบมือให้เบลด้วยเหมือนกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ดีใจแทนเบลด้วยเพราะว่าเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเบลอ่ะแฟนคลับมีทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มทุกแบบทุกอายุเลยนะครับผมก็ดีใจจริงๆครับดีใจที่เห็นเบลประสบความสำเร็จในวันนี้ด้วยนะครับผมก็ขอให
ขอบคุณมากพี่บอ้ย
เฮงๆปังๆเก่งๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับพี่บอยด้วย
วันนี้ผมก็ไม่ได้มามือเปล่าผมก็
เฮ้ย
อย่างน้อยไม่อยากให้เบลผิดหวังก็เลยมีของติดไม้ติดมือให้เบลนิดนึง ก็มีดอกไม้มาให้ค่ะ
ดอกไม้ให้ฉันขอบคุณ
ใช่เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
น่ารั ก
นี่
ขออนุญาตขออนุญาต น่ารักก็
ขอบคุณค่ะ
เบลมีอะไรอยากจะพูดกับพี่บอยบ้างความในใจ
นะฮะ
ค่ะก็สำหรับพี่บอยอย่างที่บอกเราเจอพี่บอยตั้งแต่ละครเรื่องแรก
ครับ
คำว่าครั้งแรกมันเป็นแบบคำที่สำคัญมากสำหรับเบลแล้วมันเป็นความประทับใจแรกที่ เอาจริงๆนะพี่บอยสร้างภูมิให้เบลเยอะมาก
เรื่องดี
เรื่องดีเรื่องดีใช่ใช่แล้วก็เหมือนได้รับการต้อนรับที่แบบดีอะค่ะก็ขอขอบคุณพี่บอยมากๆสำหรับความทรงจำดีๆทั้งหมดทั้งละครเรื่องแรกนางเอกเรื่องแรกจนมาวันนี้ก็เป็น guest ของงาน fan meeting คนแรกปะ คนแรก ก็ขอบคุณพี่บอยมากๆนะคะที่มาสนุกกันในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะโอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับให้ คุณเบลล่านะครับน้องหนุ่มพี่บอยนะครับเดี๋ยวไป touch up ก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเชิญทุกคนนะครับเดี๋ยวสักครู่ไปโซนบริเวณ food truck นะครับเรามีนะครับอาหารอร่อยๆจัดเตรียมไว้ทุกคนก่อนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราจะไปสนุกกันต่อครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะขอเสียงกรี๊ดให้พี่บอยหน่อยแล้ว
ไปกัน
โอเคครับโอเคครับนะฮะ โอเค ได้
กินอาหารให้อร่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ
เย้ โอเคครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับพาทุกคนไปที่บริเวณ food truck นะครับแล้วก็สามารถทานอาหารหรือว่าเข้าห้องน้ำก่อนได้นะครับทุกคนมีเวลาประมาณ15 นาที